พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว บูชาแด่พระพุทธ บูชาแด่พระธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ จิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นเทิน สาธุ
มันคอยพบปะแล้วก็มีชาวบ้าน พบปะ ส่วนที่รัฐบาลเรา มีสภาพแค่ โยม กับมีพบปะ
ช่วง เราก็บานเจริญพุทธมนต์ดาบาตจบเลยครับ ช่วงกำลังดาบาตเนาะโอกาสนี้เข้ามาก็ ต้องถือโอกาสเรียนเชิญ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่ บานพบปะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ประดิษฐ์นาคพันธ์ข้าราชการบำนาญบาตมาพบปะช่วงนี้ครับ ช่วง เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับท่านเจริญศักดิ์ ลีรุ่งสุวรรณครับผู้ใหญ่เมืองกอตานี เอาไว้กำลังดาบาตเนาะ พอดีครับเรียนเชิญครับ
นี่แต่ใจมากี่รูมไปกี่รูมเลย
ครับก็กราบนมัสการนะครับ หลวงพ่อบุญธรรมกิติสาโร เจ้าวาดวัดบ้านตะเบาและก็คณะสงฆ์ ทุกรูปนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับแม่อบางโปน พี่น้องชาวบ้านตะเบาขอตานีนะครับไม่ว่าพี่น้องที่อยู่บ้านแล้วก็พี่น้องที่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็ มากหน้าหลายตานะครับพี่น้องที่มาจากกรุงเทพเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือ วัดบ้านเรานะครับ ก็มาเยอะนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่นะครับแนวบางโอนเรื่องเนียเด้อบาทเด้อ หรือเอง ส่วนมากอโลมันสละนะครับอโลมันสละพูดไปมันจะเป็นก้องก้องก้อง บางคน ស្ដាប់មិនស្គាល់ភាសា แต่ตอนนี้มันเย็นเยอะเต้ ចុះហើយក៏គេថាผู้ใหญ่មិនស្គាល់រឿងទេ គេថា វាមិនស្គាល់ភាសាទេ ก็ถือว่า ฮัลโหล វាก้อง แล้วก็เสียงใหญ่ แล้วก็พวกយើងស្ដាប់មិនค่อยเข้าใจนะครับ ก็พยายามตั้งใจสดับ แล้วก็จะพูดช้าๆ